สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะนำเสนอเมนูนึ่งตีนไก่นะคะ กินกับน้ำจิ้มแจ่ว อุปกรณ์ของเราในการทำก็คือมีตีนไก่นะคะ แน่นอนเลยนะคะ ตัดล้างให้สะอาดเลย แล้วก็ผักที่เราจะใช้ในการเพิ่มกลิ่นก็คือใบมะกรูดกับ อะไรนะคะตะไคร้นะคะ หั่นลงไปรองก้นหม้อ จากนั้นใส่ตีนไก่ลงไปและเหยาะเกลือลงไปเล็กน้อยเพิ่มรสชาตินะคะ ปิดฝาหม้อนะคะ นึ่งเลยค่ะ ในช่วงระหว่างรอเราก็มาเตรียมน้ำจิ้มนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในถ้วยเลยค่ะ พริกป่นลงไปค่ะ เพิ่มตามใจชอบเลยนะคะ ความเผ็ดตามใจชอบเพื่อนๆเลยค่ะ ใส่ผงชูรสตามลงไปปลายช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลา จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมหั่นไว้นะคะ กระเทียมซอยนะคะของเรา จากนั้นเราก็บีบมะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไปรสชาติตามใจชอบเพิ่มตามเพื่อนๆชอบนะคะ เผ็ดเค็มเปรี้ยวนะคะ เพิ่มเอาเองเลยนะคะ ค่ะเรามาดูประโยชน์ของตีนไก่กันนะคะ ตีนไก่นะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ทราบว่าในตีนไก่มีคอลลาเจนสะสมอยู่ในนั้นมากมายเลยนะคะ การทานตีนไก่ก็จะช่วยให้ผิวหนังเราเต่งตึงนะคะ และก็ลดริ้วรอยชะลอวัยนะคะ อันนี้เป็นประโยชน์นะคะ แต่ถ้าทานมากเกินไปก็ไม่ดีนะเพื่อนๆ ทานให้พอดีพอดีนะคะมาดูค่ะ ตอนนี้นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดฝาหม้อออกมาหอมเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นึ่งสุกแล้วนะคะ เตรียมยกออกจากหม้อนึ่งเราเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ เอาออกจากหม้อนึ่งเสร็จแล้วแล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ ใส่จานของเราแล้วก็เอาผักหอมเครื่องหอมของเราคือตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ใส่ไปด้วยกันในจานเลยนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นึ่งตีนไก่กับน้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ